ดูดิ อันนี้ทำ damage รัวๆเลยนะ แล้วอย่างนานอ่ะ เฮ้พวกนายอ่ะ กด sub กันหรือยัง แต่ถ้ายังไม่ได้กดอ่ะ ก็ทำตามนี้เลย กดไป แล้วกดกระดิ่งด้วย เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคนที่ยังไม่ได้กด sub นะวันนี้ฉันจะไปนอนข้างหลังพวกนายยังไงเล่า ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่ใน map เดิมอีกแล้วเช่นเคย Slayer Unleashed ก็วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวปราณอัสนี หรือว่าปราณสายฟ้า ที่สุดจะหล่อเท่เหลือเกิน โอเค ก็มาเริ่มกันที่ skill แรกเลย skill Thunder อ่ะทำไมไม่ไป skill Z Thunder Clap and Flash อ่ะ ไม่มา อ๋อ โอเค เนี่ย มันจะเป็นวงให้เล็งด้วยโห โคตรแจ่ม โบะโอ้โห ไม่มีเสียงอ่ะ เดี๋ยวเปิดเสียงดีกว่า ลองอีกที โอ้โห โคตรเท่อะเหมือนในอนิเมะเลยเย็ดเค เอาเรื่องว่ะ ลองอีกที ลองอีกที skill Z บึ๊บ โอ้โห ยังแจ่ม แล้วคนที่โดน skill นี้คือจะ stun ลอยฟ้าเลยนะ โอเค แล้วก็ skill 2 Heat Lightning เล็ง อันนี้มันให้เล็ง เล็งไปตรงไหนก็ได้ เนี่ยดู เอาเรื่องว่ะ cooldown ก็เร็วใช้ได้เลยเนี่ย เอาใหม่ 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 เราเอาเมาส์เล็งไปตรงไหนก็ได้ครับ นี่ตรงนี้ก็ได้ ปุ๊บ มันจะไปตามเลย แต่มันมีระยะทางของมันนะ ค่อนข้างจะปานกลางเลยระยะ โอเค แล้วก็ skill C Thunder Clap and Flash โอ้โห เหมือนในอนิเมะแบบสุดๆ โอ้โห เป็นไง อย่างเท่ skill ของปราณอัสนีนี่มันผมว่ามันเท่สุดในปราณแล้วนะ เท่มากอะแล้วก็ Light Spirit อันนี้จะเป็นทำ damage วงกว้าง ฟึบ ประมาณนี้ ส่วน skill B Distant Thunder อันนี้ skill นี้ผมชอบมาก ทำ damage ได้รัวๆเลย ปับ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 โอ้โห เป็นไง โกงโคตรโคตรโกงมาก skill B ว่าโกงแล้วนะ Thunder Swarm นี่โกงกว่า ดูนะ จะใช้ skill ตัวนี้ต้องกดค้าง กดตัว N ดูนะปึ๊บ ดูดิ อันนี้ทำ damage รัวๆเลยนะ แล้วอย่างนานอ่ะ โอ้โห เป็นไง เดี๋ยวลองเอาไปใช้จริงไหมเดี๋ยวดูความโกงของมันนะ skill Z มันจะ stun เห็นไหมมันจะยกลอย โกงอ่ะ skill โกงมาก ตุ้ม โอ้โห ดูดิ แล้วตัว skill X ก็กระเด็นด้วย โกงมากอ่ะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวลองกับ skill V กระเด็น โบะเนี่ยมันโกงมากอ่ะ skill B นี่โกงจัดอ่ะ โอ้โห ตายหมด sorry มาส่วน skill ที่เป็นเด่นๆเลยนี่ skill N เดี๋ยวลองหาก่อน รอก่อน นี่มาแล้วมาแล้ว ป๊อปอุ้ยโอ้โหไม่โดน โอ้ไม่โดนใครเลยโดนเอาโดนใครเนี่ยโอ้ เรียบร้อย โทษทีเพื่อน โกงมากผมว่าเป็น skill ที่ ค่อนข้างมีประโยชน์เลยอะ ผมแนะนำเลยปราณอัสนีนี่เท่หล่อเท่แล้วก็เก่งด้วย โกงอะมันโกงทุก skill เลยดูดิ เนี่ยโกงมากอะ มีใช้นี่ ผมว่าเท่มาก คือแซด เห็นปะยกลอย อุ้ยอุ้ย เฮ้อ โอเคแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับกับปราณอัสนี ถ้าน้องชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเด้อ
Come and fly away with me. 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 Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through.